อืม ขาดหากินน่ะ
หากินอะไร ส่งพิซซ่างั้นเหรอ
มันอยู่ที่คน มันอยู่ที่ของ ก็น่าจะรู้นี่
เฮ้ย จีบแฟนกูเหรอ
เอาเว้ยเป็นเรื่องแล้ว
เออเธอก็แค่ติดใจ รถเราน่ะ
รถเราต่อให้รถเต่ายายฉันน่ะก็ยังทิ้งไอ้เศษเหล็กของแกไม่เห็นฝุ่นเลยเว้ย
แล้วไวเปอร์ของพ่อนายอ่ะ
ไอ้คันนี้นะ500แรงม้าระบบไอเสียบอลล่าเร่งถึง60ไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน 4.3 วิ
โอ้โหเป๊ะเว้ยใช่แล้วเว้ย
ว้าว ท่องโบรชัวร์มาเป๊ะเลยนะเนี่ย
มันรู้อีกเว้ยว่าท่องมา นั่นไง เอารถกันไปเลยไปเอาไปเลย
สงสัยงานนี้ประกันไม่เคลมต้องเคลียร์กันเอง
เอาว่ะ ว่าเลยเว้ย
เอาแล้วเลย